สวัสดีค่ะ ตอนนี้ตาล ได้เดินทางกลับจากไปนอนกับแม่ยายน้อยมาเมื่อคืน สู้งานต่อนะคะ อากาศข้างนอกร้อนมาก เมื่อกี้เจอคนเล่นน้ำ อยากลงไปเล่นด้วย <laughs> แต่ไม่ได้ 4 วันอันตรายค่ะ ห้ามลา ห้ามขาด ห้ามหยุด สู้ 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 ประมาณวันที่ 21 ตาลก็จะเดินทางไปเชียงราย ไปคราวนี้ก็จะได้พักผ่อน แล้วก็จะได้มีคลิป ตอนที่ไปเชียงรายมาฝาก แฟนคลับนะคะ แต่ตอนนี้ทำงานก่อน เก็บเงิน ปั๊มเงินอีกแป๊บหนึ่ง ก็จะไปทำคลิปแบบ ชาวบ้านวิถีชีวิตชาวบ้านแบบเหนือๆอาจจะพาไปลุย มีดำกันบ้างละงานนี้ <laughs> ตอนนี้ร้อน เมื่อคืนเมามาก มีคลิปหลุดแบบฮา เมื่อกี้มานั่งดูกับแม่ใหญ่น้อย ขำกันสองคน ไม่รู้จะพูดอะไร อึ้งอยู่ กำลังมึนๆ ประมาณครึ่งแฮงแต่ก็ต้องไปทำงาน เอาเป็นว่าไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้แค่มารายงานตัวแค่นี้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ จบไปคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ